มาดูกรณีนายเบนซ์ท่าทรายกันบ้างนะคะ ซึ่งหลังจากที่มีข่าวว่านายอดิศักดิ์ศรีสะอาด หรือว่าที่เรียกกันว่าเบนซ์ท่าทรายผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติด โพสต์ข้อความข่มขู่ตำรวจ มีกระแสข่าวว่าถูกจับกุมได้แล้วในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อวานนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ก็ออกมาให้คำยืนยันนะคะว่าตอนนี้ยังไม่มีการควบคุมเบนซ์ท่าทราย แต่ว่าอยู่ระหว่างการประสานกับชนกลุ่มน้อยเพื่อที่จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อติดตามตัวค่ะ โดยพลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ก็เปิดเผยว่านายอดิศักดิ์ศรีสะอาดหรือว่าเบนซ์ท่าทรายยังคงหลบหนีการจับกุมของตำรวจอยู่ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน เขตติดต่อกับด่านเจดีย์3องค์จังหวัดกาญจนบุรี โดยตำรวจภูธรภาค 7 แล้วก็ตำรวจปราบปรามยาเสพติดปิดล้อมพื้นที่ แต่ว่าผู้ต้องหาหลบหนีไปได้ก่อนเบื้องต้นมีรายงานนะคะว่านายอดิศักดิ์หลบหนีเข้าไปอยู่กับกลุ่มกะเหรี่ยงไม่ทราบฝ่าย โดยตำรวจค่ะได้ประสานไปยังคนในครอบครัว เพื่อที่จะช่วยกันเกลี้ยกล่อมให้เข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็ให้การกดดันทุกทางเพื่อจับกลุ่มเนื่องจากนายอดิศักดิ์นั้นมีหมายจับในคดียาเสพติด แล้วก็ยังถือว่าเป็นบุคคลอันตราย แต่ก็ยืนยันนะคะว่าตำรวจนั้นจะใช้วิธีการจับเป็นค่ะ ทางด้านพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ก็กล่าวว่าตำรวจนั้นยังไม่สามารถข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านได้ โดยตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานกับกองกำลังชนกลุ่มน้อย เพื่อเข้าไปติดตามตัวเบนซ์ท่าทรายค่ะ